นะโบนเอาพี่โบนให้เขากล่องนึงนะโบน
เดินมาจากไหนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอบเข้าได้ยังเขาจะได้ไป
มึงไปเอาพี่โบให้เขากล่องนึง
ข้าวข้าวข้าว หมวยข้าว มึงมานี่หมวยมานี่
อันนี้
มีของมีคมมาไม่รู้
เออ นะ ถามจริง นะ
เฮ้ย มาจากไหนอ่ะ เดินมาจากไหนนะเดินมาจากนู้นหรอ
แล้วผมกลัว
นะ นะจำไม่ได้จริงๆเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูดูละ เดี๋ยว
นักบูนดูดีๆดูดีๆ
ดูดีดี
ดูไล่ด้วยนะไป ไป ไปประเด็นคืออะไรรู้ป่ะกลัวฝั่งนี้
กูดูละ
กลัวกลัวฝั่งนี้ตี ตีอะไรอีฝั่งเนี้ยแม่งเข้าไปปุ๊บแล้วแม่งปิดกระจกเลย กลัวกลัว เดี๋ยวโดนพนักงานตี เมื่อกี้ไปไป
อ่า
ใครนี่ใคร
บอสบอส
แล้วมึงจำได้ไหม
กูว่านะ
ไม่กูกลัวจำได้ตอนไหนอะตีอะ
ตอนเมื่อกี้นี่เอง
ถ้าไม่หัวเราะกันเนี่ยจะจำได้ไหม อย่างนี้ก็จำไม่ได้เหรอเออผ่าน แล้วไม่ได้อีฝั่งนี้มึงมาสต็อกสามคนล็อกประตูเลยอะ ล็อกมาสามคนนะนี่
อ่า
พี่จ๋าหันมาขำกับหนู
นี่ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ไป ดูถ่ายถ่ายถ่ายเจ๊หน่อย ไหนสต็อกมานี่ดิเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเอาไป
อ่ะเออ
ตกใจ
สั่งทางร้อน
อุ้ยคนดูสองพัน
ตกใจว่า
แล้วเหมือนแล้วเหมือนด้วย เหมือนดูเดี๋ยวถุงกับข้าว
ตกใจว่ามึงแล้วยังไงรู้ว่ามันทำอย่างนี้เว้ยมันขึ้นไปเว้ยมันเห็นเสร็จปุ๊บมันก็ มันทำไงวะ
ผู้ชายสามคนนะพี่เขาคือชายชะกันสามคนนะ
พี่เขาผู้หญิงคนเดียวนะ คนในนี้ลงไม่ได้นะกูโดนปล้นแน่
ไม่ประเด็นอะ
ผู้ชายสามคน
พี่เชื่อไหมว่าน้าบูนอะไปหลบหลังรถตู้
ไม่ นะปูนไอ้ในในรั้ว ก็กลัวว่าเฮ้ยจ่ามันจะโดนพี่ดุลเอาไม้ตี กลัวโดนตี
หนูว่ากลัวเขาตี เดี๋ยวโต